ทองที่จะลงทุนควรเป็นทองที่จับต้องได้อะซื้อแล้วมาเงินทองอยู่กับเราอะไรอย่าไปลงทุนหรือทำอะไรกับคนใกล้ตัวเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คนใกล้ตัวเขาว่าไม่รู้เขาตั้งใจจะหลอกเราหรือเปล่าแต่ว่ามันคนที่มีคู่ระวังเรื่องของมือที่สามนะดื่มน้ำเยอะๆนะเดือนนี้นะเราก็ระวังเป็นไข้หวัดให้ระวังคนเข้ามาระหว่างผลประโยชน์กับเราปกติวันอังคารบอก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะกลับมาพบกับการอ่านดวงชะตาประจำวันอังคารในเดือนสิงหาคมเหลือสลากอยู่สองใบเอาใบไหนดี ใบนี้ละกันได้ไพ่สำรับที่หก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  จะเอโคทำไมทำไมก่อน อ่ะสิงหาคมแล้ววันอังคารเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมนะการอ่านไพ่แบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นพิเศษ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วันอังคารเบื่องานที่ทำอยู่เหลือเกินอยากจะขยับขยายเปลี่ยนงานใหม่หรืออยากจะแบบของานอ่ะใครที่ทำงานประจำแล้วแบบว่าเอ้ยไม่ใช่งานประจำเอาใหม่ ใครที่ทำงานที่เป็นแบบว่างาน งานที่เป็นฟรีแลนซ์เออเขาบอกว่าคนที่ทำงานฟรีแลนซ์อ่ะตอนนี้คือแบบบางมันจะมีสองแบบบางคนก็คืออย่าอย่ารับงานมาเยอะจนตัวเองทำไม่ทันหรืออีกประเภทนึงก็คือแบบเหมือนอยากมีงานเยอะๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบเป็นสองอย่างเนาะแต่ว่า เดือนนี้คนที่ทำงานฟรีแลนซ์น่ะเขาบอกว่าจะมีโอกาสที่ได้โอกาสใหม่ๆหรือว่ามีงานอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าให้เลือกรับงานให้ดีนะอย่าไปเห็นแก่ว่าเราได้งานมาแต่ว่าเฮ้ยมันคุ้มเงินหรือเปล่าการลงทุนการประสานงานนู่นนี่นั่นอย่าไปหวังเอาน้ำบ่อหน้าอะไรอย่างนี้นะเขาบอกคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ออกบูธทำกิจกรรมหรือรับจ้างทำอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องไปสับต่อไปจ้างคนต่อเนี้ยให้ดูให้ดีว่าคนที่เขามาทำงานกับเราอ่ะเป็นมืออาชีพหรือเปล่าหรือว่าเขารับงานเยอะหรือเปล่าหรือว่ามันทันหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเฉียดฉิวมันไม่น่าจะทันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีแผนสำรองมีแผนสองเอาไว้นะสำหรับคนทำงานฟรีแลนซ์อย่าคิดว่าเรารับงานมาเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระวังมันจะมีปัญหานะมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะสำหรับคนทำงานประจำมันเหมือนกับว่าเหมือนอยากอยากได้งานอื่นหรืออยากหางานเพิ่มหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะงานที่ทำอยู่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สามารถ support เราได้เพียงพออยากจะมีงานเสริมอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถมองหางานเสริมได้แต่ว่าเท่าที่เห็นเหมือนกับแบบว่าอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ยอยากมีงานเสริมงานเพิ่มแต่งานเดิมก็เยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าเราจะทำไหวไหมนะถ้าเราไปหางานเสริมงานเพิ่มมาทำอะไรแบบนี้มันจะกลายเป็นว่าสร้างภาระหรือสร้างความเหนื่อยใจให้เรามากขึ้นหรือเปล่าลองหันมาดูดีๆซิว่าเอ๊ะงานที่เราทำเรา manage มันเพียงมันมัน manage ได้ดีหรือยังหรือว่าเราจัดสรรมันได้มันได้เหมาะสมหรือยังอะไรเงี้ยเราอาจจะยังทำที่เรามีอยู่ในมือไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะเขาบอกว่าให้ลองบริหารหรือว่าลองดูในงานเดิมที่เราทำอยู่ก่อนมันอาจจะพอจะขยับขยายจากของเดิมของเราได้ คือหมายความว่าไม่ต้องดิ้นรนเอาอะไรมาเยอะอ่ะเออลองลองดูเฉพาะไอ้ของเดิมที่มันทำอยู่มันอาจจะทำเงินได้มากกว่าเดิมหรือมันอาจจะแบบหาโอกาสสร้างโอกาสให้เราได้มากกว่าเดิมสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็อย่าคิดเยอะเหมือนกันมันเหมือนกับว่ายิ่งเศรษฐกิจไม่ดียิ่งรู้สึกว่าไอ้ที่ทำอยู่อาจจะไม่ดีพอไปดึงอันนู้นอันนี้มาลงเหมือนแบบเช่นคนขายบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนน้อยลงเสริมอย่างอื่นดีไหมเนี่ยเอาถังไอติมมาเพิ่มไหมเอานู้นเอานี้มาเพิ่มไหมมันกลายเป็นว่าเพิ่มภาระเพิ่มรายจ่ายอีกแต่ยอดขายเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องวิเคราะห์ดูซิว่าเราไปลดต้นทุนอย่างอื่นได้ไหมแล้วค่อยไปเพิ่มตรงนี้อะไรแบบเนี้ยเออเขาบอกว่าให้จัดสรรให้ดีอะอะไรที่ตอนเนี้ย พยายามรัดเข็มขัดอะไรที่มันต้องใช้เงินมากๆหรือต้องจ่ายเงินออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะระวังมันมากกว่าที่เป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยเออลองลองหรือว่าทดลองก่อนไหมสมมติใครอยากที่บอกทำบุฟเฟ่จะเอาไอติมมาขายเอาไอติมถังเล็กๆก่อนไหมอะหรือแบบลองเอาอะไรเล็กๆน้อยๆมาขายก่อนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งรีบลงทุนหรือตัดสินใจหรือเหมือนที่บอกบางคนอยากทำงานแบบอยากมีอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยไปซื้อแฟรนไชส์มาราคาแพงๆแต่พอมาขายกลับไม่ได้ขายดีเหมือนที่เขาขายอย่างเงี้ยบางอย่างก็ต้องศึกษาค่อนข้างมากเนาะในเดือนนี้บอกเราว่าเห็นว่าคนวันอังคารอยากพยายามกระตือรือร้นดิ้นรนหาเงินให้มากขึ้นกว่าเดิมแต่มันเหมือนที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้ศึกษามันมากเพียงพอมันกลายเป็นว่า มันยิ่งทำยิ่งแย่นะเอออาจารย์ว่ากว่าจะลงทุนอะไรสักอย่างตอนนี้เก็บเงินไว้กับตัวมันค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าหรือใครที่จะลงทุนทองอาจารย์ก็มองว่าทองที่จะลงทุนควรเป็นทองที่จับต้องได้อะซื้อแล้วมาเงินทองอยู่กับเราอะไรเงี้ยไอ้พวกเทรดทองเทรดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะช่วงนี้มันมาเร็วไปเร็วถ้าไม่ได้มีความรู้มากเพียงพออย่าไปเสี่ยงทำอะไรที่ไม่เคยทำหรือระวังพวกมิจฉาชีพมาหลอกว่าจะเอาเงินเราไปบริหารให้จะลงทุนให้จะนู่นจะนี่ให้จะทำกำไรให้อะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งไม่ดีเออเนี่ยเดือนนี้ไม่สามารถไปลงทุนอะไรโดยการฝากให้คนไปทำนะเหมือนแบบ เออฝากให้ไปลงทุนหน่อยฝากให้ทำเป็นคนที่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดเคยได้ยินไหมเออบอกว่าระวังเจ็บใจหรือเสียเงินเพราะคนใกล้ตัวเออเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปลงทุนหรือทำอะไรกับคนใกล้ตัวเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คนใกล้ตัวเขาว่าไม่รู้เขาตั้งใจจะหลอกเราหรือเปล่าแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอเราไปลงทุนกับเขาว่าเงินเราหายเออเพราะฉะนั้นน่ะจะลงทุนทำอะไรเดือนนี้ให้ระวังคนวันอังคารมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเกณฑ์เป็นเงินก้อนแต่ว่าอย่าเอาเงินที่ได้มาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือว่ารีบเอาไปลงทุนต่อยอดอะไรเนาะเก็บเงินไว้กับตัวดีที่สุดในช่วงเดือนสิงหาคมเนาะเนี่ยอาจารย์บอกมาหลายวันแล้วนะเดือนสิงหาคมอ่ะไม่รู้สิมันเป็นช่วงของแบบถ้าไม่จำเป็นอย่าไปลงทุนอะไรเลยดีกว่าเออในส่วนของเรื่องของความรักเดือนนี้คนที่มีคู่ระวังเรื่องของมือที่สามนะระวังคนมาแบบว่ามายุ่งกับแฟนเราหรือว่ามาติดต่อแฟนเราไม่รู้จะมาในทิศทางไหนนะไม่รู้จะมาเพราะว่าพิศวาสเสน่หาแฟนเราหรือว่าจะมาหลอกเงินแฟนเรานะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยเขาดูให้ดีๆเนาะแล้วก็เรื่องของ โรคสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเดือนนี้ให้ระวังโรคเกี่ยวกับผู้หญิงเออกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือว่าปวดประจำเดือนหรือว่ามีก้อนมีอะไรในรังไข่มีอะไรแบบนี้เนาะก็ follow up รักษาตัวเองให้ดีหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดผ่าตัดในส่วนของรักษาเล็กๆอ่ะเอออาจจะไม่ได้มีอะไรรุนแรงหรือว่าให้ระวังคนที่เป็นโรคหัวใจเออคนที่เป็นโรคหัวใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่ปกติอะไรแบบนี้เออแล้วก็ไม่ต้องเครียดเรื่องการเงินเดี๋ยวทุกอย่างคือบางคนมีเงินนะแต่เครียดเออทำไมวะมีเงินมีเงินก้อนอยู่แต่ว่าก็กังวลว่าไม่มากพอทำไมอ่ะกลัวตายไม่มีเงินทำศพ <laughs> คือคือบางทีแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรให้เยอะความหมายอ่ะยังเราคิดถึงแค่ปัจจุบันก็พอพระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะให้เราอยู่กับปัจจุบันถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องไปคิดว่า จะตายวันไหนตายแล้วจะเป็นยังไงคนข้างหลังจะอะไรคือวางแผนไว้ได้แต่ว่ามันต้องไม่รบกวนความเป็นอยู่ของเราอ่ะมันต้องไม่รบกวนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ทำให้เราเครียดอ่ะเออมันก็คือแบ่งเงินให้จัดสรรเงินอันนี้ได้เห็นด้วยทำประกันจัดสรรเรื่องการเงินแต่ว่าไม่ให้มันมาทุกข์สิไม่ให้มันมาทุกข์ถึงขั้นที่ว่า สมมุติคนมีลูกเงี้ยพอตายไปลูกจะยังไงคิดทุกวันคิดทุกวันอะไรเงี้ยเป็นบ้าก่อนพอดียังไม่ทันตายหรอกเพราะฉะนั้นน่ะให้ระวังคือโรคภัยไข้เจ็บมันค่อนข้างเยอะเนาะเดือนนี้ดื่มน้ำเยอะๆคนวันอังคารแล้วก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเยอะคิดแต่เฉพาะเรื่องที่มันวันนี้พรุ่งนี้ก็พอกินอะไรก็เครียดแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรถึงขนาดนั้นเออยังไม่ตายกันง่ายๆแต่ว่าอะโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็มีเป็นตามปกติอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เรื่องเงินน่ะมันไม่ได้ลำบากบอกแล้วว่าเดี๋ยวเงินก็เข้ามาเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะหน่อยเราก็อย่าสร้างหนี้เพิ่มอย่าไปทำอะไรให้มันเป็นภาระเราเพิ่มก็ระวังเสียใจเพราะว่าคนที่อายุน้อยกว่าถึงบอกว่าอย่าลงทุนอย่าให้ใครเอาเงินเราไปลงทุนให้เลยเงินอยู่กับเรามันยังไม่ปลอดภัยเลยถูกไหมอ่ะบางทีเรายังแบบว่าอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้เงินมันก็ออกจากกระเป๋าเราไปง่ายๆยิ่งช่วงนี้มันมีช็อปออนไลน์มีอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เราคิดดูว่าเราเอาเงินเราไปฝากไว้กับคนอื่นอ่ะเออมันจะปลอดภัยได้ยังไงอ่ะอยู่กับตัวเองไม่ปลอดภัยเลยก็คิดเยอะๆเวลาจะทำอะไรอ่ะเออจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลัง ในส่วนของความรักคนโสดมันก็จะมีคนเข้ามาแต่ว่าระวังคนเข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินของเราเหมือนกันนะเออไว้ใจไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเยอะๆนะเดือนนี้นะเราก็ระวังเป็นไข้หวัดหวัดโควิดอย่าคิดว่ามันไปแล้วเด้อมันก็ยังอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงถึงชีวิตเลยไม่เห็นนะเนี่ยคนโสดให้ระวังคนเข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์กับเราปกติวันอังคารบอกตัวเองก็ไม่รอดอยู่เลยหวังผลประโยชน์อะไรกับฉันอีกเงี้ยเอออยู่คนเดียวก็เหงาเนาะมีเขาก็ทุกข์อะไรแบบเนี้ยเออเขาบอกว่าเดือนนี้มันก็ยังเห็นภาวะของความโสดอยู่คนที่เข้ามาก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคู่คนมีคู่เขาบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดอยากขอใครแต่งงานก็ขออยากง้อใครก็ง้อรู้สึกผิดก็ขอโทษอะไรเงี้ยชีวิตมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะดีใจก็มีความสุขหัวเราะเออแบบเสียใจก็ร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารู้สึกไม่พอใจกับอะไรอ่ะก็บอกคู่ของเราไปซะถ้าใครมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะคิดเองเออเองว่าเขาต้องรู้สิเขาต้องเข้าใจสิอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่มาจะมาเข้าใจเราอ่ะเออบางทีเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้ามีอะไรหรือรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรกับคู่ชีวิตคนในแบบอยู่กับเราแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมีอะไรให้รีบพูดนะเออถ้าไม่พูดอ่ะปัญหามันก็จะสะสมถึงวันที่จะต้องแก้ไขจริงๆมันไม่ทันก็มีเออเพราะฉะนั้นก็มีอะไรก็พูดไปเออแต่ว่าอย่าพูดด้วยอารมณ์นะมีสติให้มากอย่าใช้อารมณ์ในการคุยกับเขามันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างพังแต่ว่าก็ระวังเรื่องการนอกใจไว้นะเอออันนี้แต่ก็ไม่ต้องถึงกับขั้นแบบไปจับผิดเขานะเออหรือว่าอาจจะแบบมีคนมาหลอกเงินเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นต้องช่วยดูแล้วก็อีกเรื่องนึงเดือนนี้มีโชคลาภนะเออมีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ถูกหวยนะเนี่ยเออรวยแล้วก็อย่าลืมอาจารย์ เลขมาจากอะไรเหรออืมดูก่อนเลขคนตายเออเลขคนเจ็บคนตายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้สมมติแบบว่าเออใครเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้เนาะก็ดูเลขห้องเลขเตียงโรงพยาบาลหรือเราไปเยี่ยมใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลขจากแบบว่าเนี่ยเลขจากเอ่อเหมือนอาจารย์บริจาคโลงศพใช่ไหมเขาจะมีแบบว่าเลขของรถที่เขารับโลงไปเดี๋ยวลงให้เออไปดูที่หน้าเพจบ้านมนมายานะเนี่ยเขาลงมาอยู่ก็ลองไปดูเสี่ยงโชคได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เดือนนี้ไหว้อะไรดีคนเกิดวันอังคารเดือนนี้เขาบอกว่าให้ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมมังซะอดีตชาติปัจจุบันชาติใครที่เราล่วงเกินโดยตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยก็พยายามขออโหสิกรรมกับเขาแล้วก็ให้ไหว้พญาครุฑแล้วก็พญานาคทั้งสองพระองค์ไหว้ได้เลยนะบางคนแบบว่าเฮ้ยพญาครุฑกับพญานาคไม่ถูกกันอะไรเงี้ยเออมันเป็นแบบเรื่องมันซับซ้อนมันเป็นเรื่องนานมาแล้วไม่มีใครเกิดทันในในยุคนั้นนะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถามอาจารย์อ่ะบ้านอาจารย์ก็มีทั้งพญาครุฑแล้วก็พญานาคเราก็ไหว้ได้แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรแย่นะเออเนี่ยก็ไหว้ได้แล้วเขาบอกว่าอะไรที่เคยสัญญากับพญานาคไว้หรือขอพรกับท่านไว้ถ้าสำเร็จแล้วก็กรุณาอย่าลืมท่านนะจ๊ะกลับไปแก้บนซะหรือว่าแก้ที่ขอพรไว้ซะแต่ใครที่อยากสำเร็จเนี่ยเดือนนี้วันอังคารก็ไหว้ขอพรพญานาคขอพรพญาครุฑเรื่องขอให้แคล้วคลาดจากคนไม่ดีคนพาลเออใครที่คิดไม่ดีกับเราขอให้เขาหลุดพ้นจากเราไปขอให้เขากลับร้ายกลายไปเป็นดีได้สำหรับใครที่อยากได้เงินไปขอพรพญานาคปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ท่านก็จะประทานเงินประทานทองประทานทรัพย์มาให้มีโชคลาภเออประมาณนี้เนาะก็ถ้าถามว่าแย่ไหมวันอังคารอะแย่เรื่องความคิดความเครียดเออแล้วก็อาการอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นก็คือแต่โชคลาภการเงินอาจารย์ว่ามันยังไปได้เนาะเพียงแค่เราอย่าลงทุนผิดๆอะไรประมาณนั้นอ่ะก็เตือนไว้เท่านี้จะสิ้นปีแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอังคารขอให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคทุกปัญหาไปได้นะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้า